สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ผมมีวิธีการหุงข้าวไรซ์เบอร์รี่มาฝากกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนัก หรือคนที่จะหันมากินข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับว่าจะหุงแบบไหนดีเพื่อให้สามารถกินข้าวไอเนี้ยได้นะส่วนตัวผมผมกินข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อสำหรับการลดน้ำหนักนะครับก็ตอนนี้ครบหนึ่งปีพอดีแล้วก็จะบอกว่าน้ำหนักมันลดได้จริงนะครับเพราะเรากินข้าวน้อยลง โดยเริ่มแรกนะครับความคิดของผมนะคือตั้งใจที่จะลดข้าวลงเพื่อที่จะทำ ไอ เอฟ ก็เลยไปเจอข้าวไรซ์เบอร์รี่เห็นเขาบอกว่ามันช่วยให้อิ่มเร็วอิ่มนานก็เลยลองเอามากินดูเพราะเราจะลดปริมาณข้าวลงผมก็เลยเลือกที่จะกินข้าวที่มันมีประโยชน์มากที่สุดนะครับส่วนข้าวที่ผมกินอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับข้าวกล้องหอมมะลินะครับแล้วก็มีพี่ๆที่ทำงานของผมนะครับก็ถามมาว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับข้าวกล้องเนี่ยเวลาหุงเนี่ยมันจะไม่แข็งเหรอครับมาเลยเดี๋ยววันนี้ผมหุงให้ดูไม่แข็งครับนิ่มมากเลยครับอร่อยด้วยครับผมจะใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครึ่งถ้วยนะครับแล้วก็ผสมกับข้าวกล้องหอมมะลิอีกครึ่งถ้วยนะครับผสมเข้าด้วยกันแล้วก็เอาไปซาวน้ำล้างพวกสิ่งสกปรกออกให้หมดครับสำหรับข้าวหนึ่งถ้วยของผมเนี่ยก็เกินพอแล้วครับกินคนเดียวทั้งวันสบายๆต่อมาเนี่ยหลังจากที่เราซาวน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการวัดระดับน้ำกันนะครับโดยที่ผมจะใส่น้ำให้มันเลยขึ้นมาแค่ครึ่งข้อนิ้วชี้ของผมแค่นั้นพอครับ นี่นะแค่นี้นะครึ่งเดียวพอครึ่งข้อนิ้วแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปใส่ไว้ในหม้อหุงข้าวครับยังไม่ต้องเสียบปลั๊กหุงนะครับเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเดี๋ยวออกไปวิ่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเสียบปลั๊กแล้วก็หุงเลยครับหลังจากวิ่งกลับมาก็จะสุกพอดีเดี๋ยวมาดูกันครับอรุณสวัสดิ์ครับทุกคนสวัสดีตอนเช้าเดี๋ยวผมก็จะเสียบปลั๊กหุงข้าวไว้เลยนะครับแล้วก็จะออกไปวิ่งหลังจากวิ่งกลับมาเนี่ยข้าวก็จะสุกพอดีครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวข้าวกันว่ามันจะนุ่มจริงไหมครับมากลับมาจากวิ่งพอดีครับก็เดี๋ยวเรามาคุ้ยข้าวกันก่อนแล้วก็ปิดสวิตช์แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้ข้าวเขาระอุประมาณสักสิบนาทีแล้วครับแล้วค่อยมาเดี๋ยวมาดูตัวข้าวกันว่าเนื้อข้าวจะเป็นยังไงครับ มาครับมาดูข้าวของเรากัน ข้าวที่ได้เนี่ยก็จะนุ่มแล้วก็น่ารับประทานนะครับ เพื่อนๆลองดูได้เลยตรงนี้ก็จะนิ่มนุ่มลิ้นพอดีแถมมีประโยชน์สูงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตักใส่จานแล้วก็เริ่มกินกันได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับดีไม่ดียังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ